ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผม Ninjaice นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกตัวสคริปต์ Blox Fruits นะครับผมอัปเดตใหม่ล่าสุดนะทุกคนฟาร์มไวจัดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมา สอนใช้นะครับผมขอให้ดูคลิปผมให้จบนะผมเสียใจมากเลยทุกคนดูคลิปผมไม่จบ เอามาเริ่มนะครับผมที่ General นะครับทุกคนจะเห็นเป็น auto farm อะไรพวกนี้ใช่ไหมก็เปิด auto farm กดเปิดไปเลยครับ นะครับมันก็จะวาร์ปให้ผมว่าเร็วนะดูดิ ดูวาร์ปเร็วมากต่อยรัวจัด ปึ๊บปึ๊บ ถ้าทุกคน อยากให้เร็วนะใครที่แบบ ทำไก่ตันหรือหาฟาร์มรหัสขายหลายๆจออะไรเงี้ยก็ใส่โค้ดได้นะครับแป๊บนึงนะ เลื่อนก่อน ใส่โค้ดอยู่โอ้ยเร็วจัดเฮ้ยก่อใหม่แล้วไปก่อลิงแล้วอ่ะเร็วโคตร เดี๋ยวเราขอหาที่ใส่โค้ดกัน ผมตกอังกฤษผมอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ <laughs> มันมีไหมแบบว่า auto ใส่โค้ดทั้งหมดอะไรเงี้ย มีปะ นี่เป็นอะไร auto สุ่มผล เรามาดูทีละอันกันดีกว่า เฮ้ย ถ้ามันมีเดี๋ยวเราก็เจอเองแหละครับอันนี้จะเป็น auto farm นะให้ทุกคนเปิดแค่อันเดียวนะผมแล้วก็วาร์ปอุ้ย อันนี้ผมมาแย่งผู้เล่นใหม่ฟาร์มมาเนี่ย <laughs> อันนี้นะครับจะเป็นmultiple อะไรอ่านไม่ออก quest นะผม beta สักอย่างหนึ่ง น่าจะแบบรับ quest เลยหรือเปล่ารับ quest ให้เลยเร็วเกี่ยวไหม หรือว่าจะเร็วขึ้นไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมเปิดแค่อันแรกก็พอละ auto farm นะอันนี้เป็นweapon นะผมสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้อาวุธอะไรนะครับหมัดหรือว่าดาบนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น bring mob นะครับผมก็คือน่าจะเป็นรวบมอนมานะครับผมรวบมอน ไม่ก็วาร์ปไปหามอนนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูกันหนึ่ง เดี๋ยวรอแบบมอนเกิดเยอะๆก่อน ปึ๊บปึ๊บมา ใช่ครับทุกคนก็คือจะเป็นการรวบมอนมาอยู่ที่เรานะครับรวบมอนมาอยู่ที่เรา จะเป็นการรวบมอนมาอยู่ที่เรานะครับทุกคน อ๋อเฮ้ย ต่อยไม่ติด บักชัวร์ตรงนี้บัก ผมทำมอนบัก ผมทำมอน bug ครับทุกคนผมทำมอน bug อ่ะ ช่างมันก่อน ช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้มันฆ่าตายก่อนต่อไปนะครับ เลเวลนะครับผมก็ ตั้งค่าเลเวลหรือเปล่า100ก็คือน่าจะเป็น set level หรืออะไรสักอย่างนะครับให้มันฟาร์มเอ้ยโดนต่อย ตุย ต่อไปนะครับ auto kill boss นะผมก็คือเป็น auto ฆ่าบอสนะเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะฆ่าบอสไหนนะทุกคนอ่ะมันก็จะเดี๋ยวเราลองบอสนี้แล้ว ปึ๊บมันก็จะไปตีบอสให้นะทุกคน ต่อไปจะเป็น mob aura นะครับผม ก็ช่างมันเถอะ auto farm mastery นะผมจะเป็นฟาร์มค่า mastery หมัดอะไรพวกนี้นะทุกคนก็จะน่าจะแบบวิ่งไปฟาร์มมอนทั่ว map อะไรมานี้เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องหรอก auto boss นี่ยังไม่ต้อง ต้องเลือกก่อนนะว่าเราจะฟาร์มอะไรอ๋อมีให้ฟาร์มผลฟาร์มปืนอ๋อเอาไว้ฟาร์มแบบไอ้หมัดนี่เราฟาร์มตรงไอ้ auto farm ได้อยู่แล้วเนาะไอ้ส่วนผลกับปืนอะไรพวกนี้มันฟาร์มยาก คือตอนนี้ผมยังไม่มีอ่ะเข้าใจไหมทุก <laughs> ผมยังไม่มีอ่ะ เราเปิด auto farm ไว้แล้วกัน อ่ะต่อไปนะผมอันนี้จะเป็น อะไรอ่ะ enemy heal คืออะไรวะ หรือว่าเลือดศัตรูอย่างเงี้ยหรอ ต่อไปนะครับจะเป็น automatic นะครับผมก็จะเป็น auto บุโซฮาคิก็คือ auto ทำแบบไอ auto เปิดฮาคิอะไรเงี้ยครับผม ก็ auto ทำแต่ของต่างๆนะผม auto regen auto อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะ ก็ คือผมคือมันไม่เกี่ยวกับสคริปต์นะเน็ตผม ping นะเนี่ย มอนแบบวับวับอะไรเงี้ยเดี๋ยวขออัพ มันมี auto up อยู่หรือเปล่า ต่อไปนะครับจะเป็นC event นะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆนะครับผม ก็คือทำอีเวนต์นะครับผม นี่จะเป็นอีเวนต์เหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นการ auto ทำของทำอะไรต่างๆนานานะครับทุกคน auto สุ่มผล auto อะไร store ก็คือเก็บผลอะไรต่างๆนะครับต่อไป raid นะครับผม อันนี้เป็นรหัสไก่นะทุกคนผม เอ้ยอีก5นาทีนะครับเซิร์ฟจะ shutdown oh my god ผมต้องรีบอัดแล้ว ก็คืออันนี้จะเป็น auto raid auto อะไรต่างๆนะทุกคนอันนี้จะเป็นดูจุดว่าผลอยู่ไหนอะไรต่างๆนะครับดูดอกอันนี้น่าจะใช้โลก2นะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นเห็นคนเห็นอะไรนะครับ ต่อไป อันนี้จะเป็น combat นะครับผม aimbot นะครับผม aimbot เอาไว้ใช้แบบ skill อะไรเงี้ยกดยังไงก็โดนเว้ย ปั๊บ กดยังไงก็โดนเห็นปะ โอ้เฮียเฮียมันเอากูจริงโคตรมันเอากูจริงมันเอากูจริง มันเอากูจริงมันเอากูจริง นี่จะเป็น aimbot นะครับผมต่อไปจะเป็นเหมือนจะเป็นแบบระยะ aimbot โอ้โหเกินเกินอันนี้เกินกว้างจัด อันนี้ก็เกินเฮ้ยแต่มันไล่ฆ่าผมอะทุกคนมันไล่ฆ่าผม กูไม่ให้มึงฆ่าหรอกเว้ย ต่อไปนะครับผม จะเป็น ปล่อยมันฆ่าไป เราสามารถเลือกได้นะ ดูเลือดดูอะไรต่างๆได้นะครับผมเห็นไหม เราก็จะเห็นสมมติเราส่องคนนี้ใช่ไหม เราส่องคนนี้ปุ๊บเลือดเขา ต่างๆอะไรก็จะขึ้นนะครับผมต่อไป auto combo นะผมก็จะเป็น auto combo ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็น record อะไรต่างๆนะครับผม ต่อไปจะเป็นHunter นะครับก็คือ auto ล่าค่าหัวอะไรพวกนี้นะครับผมยังไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหมเขาแบบอัปเดตอะไรหรือยังนะครับ เราจะลองเปิดดูมันยังเพราะมันยังเป็น beta ทุกคนเห็นไหมสคริปต์ยัง beta นะก็คือยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะอาจจะยังไม่แบบดีแบบ perfect นะครับขอแบบสำเนียง <laughs> อินเตอร์ ต่อไปนะอุ้ยเห็นคนทุกที่เลยนี่หว่าดูดิ โอ้ Amazing เหรอ อันนี้จะเป็นเผ่านะผม auto ทำเผ่า V2 นะผม ต่างๆนะครับผม ก็สามารถดูได้ว่าบอสอะไรเกิดอะไรฆ่าอะไรหรือยังนะครับนี่เป็น auto up stat นะเราลอง auto up หมัดดู ได้ไหมนี่ได้นะครับได้ นี่ครับผม auto up หมัดนะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็น boat speed นะผมก็คือปรับ speed เรืออะไรพวกนี้เนาะ ไหนลองดูดีมันใช้ได้จริงป่ะเอ้าไม่มีที่เสกอีกอุ้ย2 นาที oh my god อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ fighting style นะครับผมก็คือหมัดต่างๆนะสามารถทำหมัดได้นะครับผมต่อไปดาบนะสามารถซื้อได้เลยนะครับผมอ่ะกดซื้อมาเห็นไหมมาละ ปั๊บปั๊บจะเป็นแดดครับก็คือของที่จำเป็นต้องซื้อต่างๆสามารถซื้อตรงนี้ได้อันนี้จะเป็นปืนนะครับผมปืนสามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผม ไอ้เป็น teleport นะครับผมก็คือ warp ไปเกาะต่างๆมันจะค่อยๆ warp อย่างนี้นะมัน blink ไปไม่ได้นะครับผม มันจะค่อยๆไปนะครับผม นี่จะเป็นแคปโป นะครับผมก็คือ กระโดดนะครับผม air jump อ๋อต้องมีเงินก็คือถ้าอยากได้ต้องมีเงินนะครับสามารถซื้อได้อันนี้เป็น walk on water infinite energy ก็คือ energy แบบไร้จำกัดอันนี้เป็นเดินบนน้ำนะครับผมอ่ะ ก็ที่เป็น setting ก็คือ AFK mode ก็คือเวลาเราฟาร์มอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดออกจากเซิร์ฟนะครับทุกคน ก็มีเท่านี้นะทุกคนขอโทษนะ อาจจะพูดเร็วหน่อยเซิร์ฟมันจะ shutdown ทุกคนผมมาอัดตอนแบบเซิร์ฟมันกำลังจะรีพอดีอ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเปิดกระดิ่งเป็น แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย